มาแล้วครับทุกคนครับอยู่กับแม่ค้ำคูณยุคอกหลานหล่าครับทุกคนครับตอนนี้หลานหล่าก็ได้เข้ามาอยู่ที่คอกของหลานหล่าครับแล้วก็ได้มาอยู่กับบรรยากาศการเลี้ยงควายของหลานหล่าครับ ตอนนี้กับสถานะท้องกับเจ้าเอกถาดทองครับ ด้วยสถานะท้องตอนนี้ก็ผ่านแล้ว 3-4 รอบครับ อันนี้ก็คือน้องภาสางครับน้องภาสางกับเจ้าคำบอนครับแล้วก็ล่าสุดครับคุณเจ้ามังกรครับวัย 6 เดือนกับความสูงที่มาดีมากครับ นอนน้ำแล้ว แม่ควายที่มีความสูงอยู่ที่ 145ครับ145 บวกลบ กับอายุวัยตอนนี้ก็น่าจะประมาณลูกตัวที่ 4คลอดได้ 3 เดือนครับ เขาก็สิมีการตั้งท้องครับตั้งท้องเลยแล้วก็เป็นควายที่คำคูณครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าแม่คำคูณครับที่แบบว่าบ่ได้ให้ลูกยากปานใดยังสินะครับ ในเรื่องของพัฒนาการของควายที่คอกหลานหล่าครับ ตอนนี้ล่าสุดก็มีควายที่เลี้ยงอยู่ที่คอกก็อยู่ที่ 4 ตัวครับ นี่ก็เป็นแม่คำคูณเป็นแม่ควายแม่คอกแม่รักของหลานหล่าเลยครับนี่ในเรื่องของการจ่ายลูกนี่ครับ มันจะมีพวกรังนมมีพวกเนี่ยครับท้องจะมีพวกเส้นนมนี่สินะครับ ค่อนข้างดีมากกันเลย มักแม่นี่เป็นพิเศษครับ ในการเลี้ยงแล้วก็เป็นควายที่กินเก่งกินเก่งเลี้ยงง่าย เดี๋ยวสิพาเบิงลูกของเราครับ เป็นลูกของเอกตาทองของพ่อเด็ดครับนี่เอกตาทองของพ่อเด็ดครับกับการจ่ายลูกอัตลักษณ์ชัดเจนครับความสวยงาม ดูเนื้อตัวดูทุกอย่างรู้สึกว่า มีความกลมกลืนสูงนี่งามหมดทุกคนครับ ถ้าชอบเนาะถ้าชอบ ถ้าอยากจะได้พันธุกรรม ถ้าอยากจะได้ในเรื่องของพ่อพันธุ์ไปอยู่ที่คอกครับ ก็ติดต่อหลานหลาได้ครับเบอร์โทร 0981718245 ครับหลานหลากะล่าสุดนี้ก็เห็นพี่น้องครับ อยากได้พันธุกรรมน้ำครับหลานหลาก็ดีใจแล้วก็ล่าสุดครับ พัฒนาการของเจ้าคำมอนตอนนี้ก็ขึ้นแท่นครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่คอกแล้วก็ทับให้พี่ให้น้องครับ ในราคาอยู่ที่ 2,000 บาทครับแล้วก็ถ้าพี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้อีพ่ออีแม่เพิ่นอยากมาทับแล้วก็อยากจะมีส่วนลดตรงนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ เพราะว่านะถือว่าถ้าพัฒนาร่วมกันยังไงก็ผลประโยชน์จะได้ทั้งสองฝั่งครับถ้าบ่ให้พี่ให้น้องเขาถึงได้ก็สิลำบากในเรื่องของการเห็นลูกน้ำแล้วก็พี่น้องก็สิบ่ได้ทับบอลตอนนี้ก็อายุวัยจะเข้า 3 ปีนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่154 53 54ครับแล้วก็ดูท้ายดูหำเนื้อตัวทุกอย่างครับ เป็นควายที่อยู่ในอุดมเขาเรียกว่าอุดมทัศนีควายไทยเนาะเป็นควายหนึ่งตัวที่หลานล่ารู้สึกว่าเป็นควายลูกคอกของเราที่พัฒนาเอง เป็นลูกของมีโชค มีโชคก็เป็นหลานเพชรอุดร แล้วก็ฝั่งแม่ก็เป็นแม่สร้อยทองเนาะแล้วก็ในเรื่องของพัฒนาการ ดีโตวันโตคืนครับอยากให้พี่น้องได้เห็นนะกันถ้าพี่น้องอยากเอามาทับครับกับฝากไว้นำในเรื่องของเนื้อตัวนะครับ เข้าท้าย มา3รอบครับได้เลยนะแต่ว่าหลานหล่าก็ตอนนี้ยังไม่มีโครงการยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก็จะมีในส่วนของที่ว่า ทับตัวไปกลับเนาะพี่น้องครับยินดีต้อนรับครับกับพี่น้องที่อยากจะพัฒนาร่วมกันครับอยู่ที่คอกครับ แล้วก็อาจจะมีทำ challenge เนาะหรือว่าอาจจะทำคอนเทนต์ ตัวที่เป็นลูกของ เจ้าคำบอลเนาะหลังจากที่มีการทับไปแล้วว่า ผลงานของภูคำบอลเป็นยังไงแล้วเราก็ติดตามติดอัปเดตให้ได้เห็นผลงานของคำบอลครับนี่ครับ ด้วยสรีระฟันหนึ่งคู่ครับฟันหนึ่งคู่ยังขึ้นไม่สุดนี่ ครับหน้าเขากับประมาณนี้เลยถือว่าเนื้อตัวกระดูกแข้งขาชอบมากครับหลานหล่าชอบมากก็ควายหนึ่งตัวที่อยู่ในความชอบนะครับ นี่ในเรื่องของท่ายเข่าตัว กับน้องครับนี่ครับสองตัวนี้ถ้ายังไงก็จะพัฒนาร่วมเนาะพัฒนาร่วมจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ที่คอกสองตัวเลย ถ้าพี่น้องมามากตัวใดกะสิได้ใส่เนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนาคตของเจ้ามังกรครับ แม่ฟ้าสางครับ อายุวัยอยู่ที่1 ปี 1 ปีครึ่งครับ1 ปีครึ่งกับความสูงตอนนี้ก็อยู่ที่137ครับ137กับพ่อก็คือ มีโชคครับแม่คำคุณครับละกา เป็นน้องสาวของไอ้คำบอลครับนี่ทุกสองตัวจะมีการเปลี่ยนพ่อพันธุ์เนาะตัวแรกก็เป็นลูกของ มีโชค ตัวที่สองก็เป็นลูกของมีโชค ตัวที่สามตัวนั้นก็เป็นลูกของตัวที่เป็นเจ้ามังกรครับ เป็นลูกของ พ่อเดช ครับลูกของพ่อเดชเจ้าเอกตัดทองนี่ครับ
เอกตาดทอง
แล้วก็สถานะในท้องตอนนี้ก็เอกตัดทอง ล่าสุดนี้ก็จะมีแผนใส่กับพ่อพันธุ์ตัวอื่นไปเรื่อยๆครับ ทุกสองตัวจะมีการ เปลี่ยนพันธุกรรมฝั่งพ่อครับ เพื่อให้เห็นในเรื่องพัฒนาการการต่อยอดครับก็เป็นควายสาวน้อยอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ ยังไม่มีแผนว่าจะใส่เนาะแต่ก็หลักๆก็ว่าจะใส่กับ พ่อพันธุ์อยู่ใกล้ๆ ตัวนี้ก็รักอีกหนึ่งตัวน้องฟ้าสางครับ พัฒนาการล่าสุดของ ที่คอกหลานหล่าครับสำหรับคลิปนี้หลานหล่าต้องขอขอบคุณครับผู้ชมที่ ดูต่อเนื่องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้หลานหล่าต้องขอตัวแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ